ตอนนี้การใช้งานระบบ M-Flow มีตัวช่วยให้การแจ้งข้อมูลแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการติดตั้ง RFID Tag ครับ RFID Tag จะทำให้ระบุผู้ใช้งานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วขึ้น โดยติดตั้งระบบ Tag เพื่อเครื่องสแกนจะได้อ่านโค้ดสัญญาณระบุตัวตน จากนั้นระบบ M-Flow จะทำการบันทึกรายการและแจ้งยอดในทันที และยังช่วยระบุตัวตนผู้ใช้งานจริงได้อย่างถูกต้อง โดยที่ไม่มีผิดคันอย่างแน่นอน ในตอนนี้สามารถเข้ามาสมัครและติดตั้งที่จุดบริการ M-Flow ทั้ง ห้า จุดกันได้แล้วนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดหรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ครับ